Four, three, two, one.
เทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และพี่น้องชาวขอนแก่น ขอเชิญชวนทุกท่าน พบกับกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพิ่มความสุขและเติมเต็มความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัว กับงานขอนแก่นเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Rise Beyond ขอนแก่นพุ่งทะยานสู่อนาคต ในค่ำคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณถนนศรีจันทร์ ช่วงทางเข้าประตูเมืองขอนแก่น พบกับศิลปิน ต้อม เรนโบว์ Mindy Telex Telexs Moving and cut ดอกเหมย ปิ๋มชุติมา และก็อปปี้โชว์ พร้อมการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมฉลองด้วยการจุดพลุสวยงามอลังการ
มาเลย Happy New Year!
มั่นใจกับการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนการอำนวยความสะดวกจุดบริการปฐมพยาบาล รถฉุกเฉิน ห้องน้ำ รถสุขาเคลื่อนที่ภายในบริเวณงาน และต่อเนื่องความเป็นสิริมงคล กับงานพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่น จัดโดยเทศบาลนครขอนแก่น สนับสนุนโดยจังหวัดขอนแก่น มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ โคยุฮะมอเตอร์ และเครื่องดื่มเอสโคลา